อืม limited ซะด้วยนะ โอ้โห เจ้ามดหัวใจ <laughs> มีพลังในการตดที่เป็นรูปหัวใจซะด้วย โอ้โห เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Pocket Ants สร้างอาณาจักรเจ้ามดดำกันในตอนที่ สิบเก้า กันแล้วนะครับผม ก็รู้สึกว่าไม่ได้เล่นเกมนี้มาประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าเลยก็ว่าได้ จริงๆนะครับ พี่ก็อัดเกมนี้มาแล้วแต่ว่าพี่ได้ทำการเข้าไปในรังของเจ้าผึ้งประมาณ ห้า ครั้งแล้วแต่ไม่มีครั้งไหนเลยที่สามารถนำรังของเจ้าแตนเอเชียออกมาได้ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปสักทีนะครับผม และสำหรับในตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอัปเดตใหม่วันวาเลนไทน์นะครับ มีแมลงตัวใหม่ให้เราจับกันด้วย เรามาจับตัวที่ง่ายๆแบบนี้ดีกว่านะตอนนี้ รู้สึกกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ในเดือนกุมภาใช่ไหมเอ่ย วันแห่งความรักไหนดูซิ นี่นะครับผม แมลงตัวใหม่ น่าจะเป็นด้วงที่อาศัยอยู่ในรังมด เป็นแมลงตดสายพันธุ์พิเศษนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องทำการเคลียร์ช่องไว้ก่อน อ่า มีช่องเรียบร้อย วิธีการเล่นกิจกรรมก็คือ ถล่มรังมดแดงจะได้รับ สองร้อย ช็อกโกแลต ก็คือว่าเราต้องเก็บให้ได้ หนึ่งพัน นะครับ ถึงจะอัญเชิญเจ้าด้วงตัวนี้ออกมาได้ มีการเก็บช็อกโกแลตได้ครั้งละหนึ่ง honeydew ครั้งละหนึ่ง อะไรแบบนี้ เข้าใจครับผม ดูสิ มี clan ด้วยเหรอ โอ้โห ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีการอยู่กันเป็นกิลด์ซะด้วยนะ skin ใหม่ อ้าวโอ้โห น่ารักไหมล่ะ นี่ก็คือเจ้ามดหัวใจ เหมาะกับเทศกาลนี้เหลือเกิน แล้วก็ยังมีตัวอื่นอีกไหมเอ่ย ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ช่างมันก่อน นี่คืออะไรเอ่ย มีแบบว่า อ๋อ บางคนนะครับ อยากจะให้แบบว่า interface มันว่างๆ เราก็กดที่ลูกตาด้านขวานะครับ จะเป็นการปิดแถบต่างๆนะครับผม ทำให้ไม่รู้สึกเกะกะกันเลย เอาละสำหรับในตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มไปทำการตามหาเจ้าแมลงตัวใหม่กันก่อน เอาละเรียกพวกมาก่อนนะผม มานี่มานี่รังเจ้ามดแดง ต้องไปกำจัดราชินีกันก่อน จะได้ช็อกโกแลตสองร้อยชิ้น เดี๋ยวเราจะได้เห็นประสิทธิภาพของเจ้าแมลงตัวใหม่นะครับ เฮ้ย โอ้โหมันกัดเราด้วย ไอ้มดแดง อันตรายเหลือเกิน ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้มดแดงมีจำนวน แปดสิบ กว่าตัว ไม่ได้เล่นนาน ฝีมือไม่น่าจะตกหรอกนะ เอาละเรียกมาแล้วกำลังเสริม นี่เราต้องกำจัดพวกมันให้หมด อ่า ตอนนี้เข้ารังครับผม เฮ้ย ตามมาเร็วเพื่อน นั่นแหละ ขยี้มันให้หมด งับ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 อ่า ตอนนี้ โอ้โห บทขยี้อย่างเมามันกันเลยทีเดียว เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย อื้อหือ ไอ้มดทหาร คันไม้คันมือ อยากจะทำการเปลี่ยน skin เหลือเกิน เปลี่ยนในรังมดเลยดีไหม น่าจะดีเหมือนกันนะ ซื้อ gem มาแล้วเรียบร้อย เนี่ยผม มดหัวใจ ปลดล็อกไปเลย ฟราบ ได้มาแล้วบรึบ โอเค อืม limited ซะด้วยนะ โอ้โห เจ้ามดหัวใจ ดูความน่ารักสิอืมนี่ก็คือมดทหารหัวใจไปเลยเพื่อนมดแห่งความรักขยี้มันอย่างับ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 เหลือสี่ตัวงั้นล่ะกระจอกแน่นอนฆ่าราชินีเลยละกันด้วยความว่องไวเร็วเข้าโอ้โหเหลือสิบสามตัวเฮ้ยเร็วกัดมดราชินีเย่เรียบร้อยได้มาเจ็ดเพชรแล้วก็ตอนนี้นี่ช็อกโกแลตสองร้อยก้อนไปเลยเจ้ามดหัวใจเดี๋ยวก่อนเราต้องทำการสร้างนี่มดทหารเพิ่มเติมเอาละกลับลังไปก่อนเลยเพื่อนพวกแกตอนนี้ก็เดี๋ยวทำการขึ้นด้านบนละกันไปเก็บช็อกโกแลตกันเลยเจอช็อกโกแลตกันแล้วเนี่ยผมเราก็สั่งให้พวกนี้มาเก็บเกี่ยวกันหน่อยเอ้ยไม่ใช่กดตรงนี้โอ้โหเก็บโคตรช้าเลยนะตัวเรามาไม่ต้องเก็บหรอกไปกำจัดเจ้าตั๊กแตนกันเถอะไปเลย attack มันอย่าโอ้โหเป็นมดที่ค่อนข้างจะสวยงามน่ารักกันเลยทีเดียวนะตอนนี้เฮ้ยโอ้โหเพิ่งมาใหม่สามตัวขยี้มันเข้าไปงับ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 เจ้าตั๊กแตนตำข้าวเราจะเก็บเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าฆ่ามันดีฆ่าทิ้งละกันไม่มีประโยชน์โอเคเริ่มมาเก็บพวกเค้กกันแล้วไหนขอดูมดงานหน่อยสิเมื่อเปลี่ยนเป็นมดหัวใจหน้าตาจะเป็นยังไงเอ่ยโอ้โหมองไม่เห็นเฮ้ยช็อกโกแลตเป็นชิ้นๆแม่ก้อนใหญ่เหลือเกินเค้กช็อกโกแลตก็เหมาะกับเทศกาลแห่งความรักงั้นสินะข้างบนมีแบบว่าราสเบอร์รี่กับบลูเบอร์รี่ใช่ไหมเอ่ยเอาละเริ่มจะเป็นช่วงเวลาตอนเย็นมาลองทำการอัญเชิญเรียกสัตว์ตัวใหม่ดูสิเฮ้ยได้เป็นอุ๊ยด้วงเสือนี่หว่าดูสิเจ้าด้วงเสือของเราเลเวลสามกันแล้วใช่ไหมน่าเอามารวบรวมให้กลายเป็นเลเวลสองเหมือนกันนะตัวพิเศษแบบนี้เราจะไม่มีทางพลาดกันอย่างเด็ดขาดปะไปกำจัดกันเถอะมาแล้วจ้าโอ้ยโอ้โหยอุ้ยโคตรไวอื้อหือเกือบพุ่งใส่หน้า <laughs> กัดมันเออนั่นแหละเดี๋ยวเราจะจับมันเข้าแบบว่ามาเป็นทาสรับใช้นะครับผมงับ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 เพลเรียบร้อยเก็บไปเลยและสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บเจ้าแมลงตดเข้าฐานไปก่อนละกันเหลือเพชรอีกประมาณสองร้อยใช่ไหมปลดล็อกช่องตรงนี้เพิ่มเติมปึ๊บรู้สึกว่าตอนนี้จะมีช่องที่เพิ่มขึ้นมาเป็นสามชั้นนะครับผมปกติจะมีให้ปลดล็อกแค่ประมาณสองแถวแมลงเริ่มจะมีเยอะขึ้นก็เลยแบบว่ามีให้เปิดเยอะขึ้นกันสินะเรียบร้อยครับผมสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะนำเจ้าด้วงเสือสองตัวมารวมร่างกันเถอะนี่ผมไม่เปลืองขาแมลงเพราะว่าเทศกาลนี้เราจะได้รับขาแมลงอย่างมากมายมหาศาลอย่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต้องได้เพื่อนยืยเรียบร้อยนี่จะบอกว่าตอนนี้แมงมุมคริสต์มาสของเรามีถึงสี่ตัวกันเลยถ้าแบบนี้ก็มานำมารวมร่างกันหน่อยละกันเฮ้ยขอให้ได้หน่อยเถอะปราบแปดสิบสองเฮ้ยแล้วเข้าปุ๊บนี่ผ่านแบบชิวๆเอาละเก็บเข้าไปก่อนมีอีกสองตัวให้มันเป็นเลเวลสองกันด้วยไปเลยเพื่อนฟิวชั่น แปดสิบ สองเปอร์เซ็นต์ เออได้อยู่แล้วเราควรจะฟิวชั่นแบบนี้หรือเปล่านะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลองดูเฮ้ยโคตรเสี่ยงขอเถอะสามดาวเอ้ยได้ด้วยโอ้โหโคตรโชคดีหายากนะเนี่ย ตอนนี้บอกเลยว่าโคตรแข็งแกร่งเดี๋ยวเราต้องนำพวกนี้ไปออกลุยกันให้ดูช็อกโกแลตตอนนี้ห้าร้อยชิ้นกันแล้วอ่าจัดไป ในตอนนี้อันดับของเราก็อืม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ กลับมาเป็นอันดับเงินงั้นเหรอตอนแรกเป็นอันดับทองใช่ไหมค่อยๆเก็บกันไปใหม่ละกันระหว่างที่รอคอยนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาไปกำจัดเจ้ามดคันไฟกันเถอะเราจะมาแย่งน้ำหวานกันนะครับผมสิบห้าตัวสามารถกำจัดได้หรือไม่มานี่โอ้ยโอ้ยแบ่งกำลังไปแล้วตอนนี้อือหือมาอุ้ยอุ้ยมันจะขยี้เรา <laughs> ช่วยด้วยเพื่อนเออรีบมาแล้วโอ้โหเหลือเจ็ดตัวเฮ้ยอือหืออันตรายมากใจเย็นโอ้โห เพื่อนมาแล้ว มาตอนนี้เรียกกำลังเสริมนี่แหละเออเขาเรียกว่าหมาหมูไม่ใช่มดหมู <laughs> ปกป้องขบวนแม่เจ้าเพลียนะครับมาจากทิศทางไหนก็มาเลยมาจากทางนี้ก่อนมางับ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 อุ้ยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้ามันจู่โจมอย่างว่องไวใจเย็นเจ้าเพลี้ยพวกนี้มีคุณค่ามหาศาล เราจะไม่ปล่อยให้พวกมันเสียหายอย่างเด็ดขาดมาด้านหน้ามาด้านหน้าเฮ้ยเร็วเร็วอุ้ยมันกัดแล้วมันกัดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเหลือเก้าตัวเอาละครับตอนนี้มาจากด้านซ้ายแล้วก็มาจากทางด้านบนเหลือเพลี้ยประมาณแปดตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอือหืออือหือจบไปอีกเรื่องหนึ่งเฮ้ยตอนนี้เก้าร้อยเก้าสิบกว่าชิ้นโอ้โหใกล้แล้วครับผมมาได้แล้วเรียกไปเลยเพื่อนโอ้โหอยู่ที่ด้านซ้าย ตัวแดงเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็พฤติกรรมคล้ายๆกับแมลงตดใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวเราจะทำการล่อให้เพื่อนขอดูหน้าตาชัดๆของเจ้าตัวนี้กันหน่อยนะ จะเป็นยังไงกันเอ่ยดูสิเฮ้ยเป็นแบบนี้โอ้โหตัวแบบว่าแดงๆแล้วก็เอ้ยอ้ายเพื่อนจ๋าตายเหลือเก้าตัวเดี๋ยวก่อนโอ้โหเวลาเพื่อนตายแม่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนี่ก็คือหน้าตาชัดๆของเจ้าตัวนี้ นี่เห็นไหมมีพลังในการตดที่เป็นรูปหัวใจซะด้วยโอ้โห เรื่องจริงนะครับไม่น่าจะตดแบบนี้ <laughs> ล่อให้เพื่อนๆอย่างับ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 เออไม่โดนไม่โดนเราต้องห้ามแบบว่าออกไปไกลเกินเดี๋ยวผมถ้าแบบนี้ก็ยังพอได้อยู่เฮ้ยนี่หลบซ้ายหลบขวาไปเรื่อยๆปรืดไม่โดนไม่โดนนี่เหลือสิบสองตัวเรียกเพื่อนมาหน่อยเพื่อนจ๋าเฮ้ยระวังระวังเพื่อนเอ้ยโอ้ยปลิวปลิวใจเย็นใจเย็นนี่ผมโอ้โหกัดเข้าไปกัดทะลวงไส้กัดทะลวงพุงแม่ตัวแดงแบบว่าสีเหมือนรูบี้กันเลยเย่เรียบร้อย capture ดูท่าทางจะไม่ค่อยจะเก่งอะไรมากมายนะตัวนี้แต่ก็ถือว่าเป็นแมลงตดที่ค่อนข้างหายากพอสมควรเข้าไปดูภายในรังกันหน่อยสวัสดีจ้าเจ้าตัวจิ๋วโอ้โห แม่น่ารักเหลือเกิน มีหนวดที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะตัวนี้ ดวงตาที่ดำทะมึน ใช้เวลาจับประมาณหนึ่งนาทีสามสิบกว่าวิ โอ้โห ช่วงเวลากลางคืน สีสันของเจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะเด่นชัดจริงๆนะ เย่เรียบร้อย มาเข้าร่วมกองทัพกันเถอะ นี่คอลเลกชันอยู่ตรง special เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้คล้ายๆกับแมลงตด เจ้าตัวนี้นะครับ จะมีการกินไข่ของเจ้าพวกมด หรือว่าตัวอ่อนของมด แล้วก็จะตอบแทนด้วยการให้เป็นน้ำหวานนะครับ นี่จะสังเกตได้ว่ามีเลือดที่ค่อนข้างจะเยอะ อัตราการโจมตีนิดหนึ่ง speed น้อยนิดหน่อย เมื่อเทียบกับเจ้าแมลงตด speed เจ้าตัวเมื่อกี้จะเยอะกว่านิดหนึ่ง นี่ stat ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้ เราพร้อมที่จะออกลุยกับคู่ต่อสู้หรือยังเอ่ย น่าจะพร้อมแล้วแหละ ถ้าพร้อมแล้วก็ปะลุยกันเลย เราจะใช้เทคนิคการต่อสู้แบบไหนกันดีนะ อืม เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง รู้สึกว่าจะมีพืชกินแมลงกันด้วย เราจะต้องมาวางแมลงตดตรงนี้ นี่แล้วก็ฮึชบตดไปปูดเร็ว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 เออเฮ้ยมดมันมานี่ อ้าวโดนกัดปะโถเอ้ยมานี่เลยจ้าเจ้าแมงมุมคริสต์มาสมาละมาละตอนนี้โอ้โหเริ่มปะทะกันอย่างดุเดือดนี่เราจะต้องปล่อยเดี๋ยวผมแมลงทั้งหลายไว้ที่ตรงนี้ก่อน มานั่นแหละโอ้โหเจอเจ้าตั๊กแตนผี มานี่ปล่อยมาแล้วเจ้าตัวนี้ตดเลยเพื่อนตดหน่อยเฮ้ยจะปูดโอ้โหเป็นหัวใจ <laughs> กัดกินหน้ามันเอาละนะตอนนี้เราก็ต้องเดี๋ยวผมเออพลังมึนงงนี่สตันไปดิระหว่างนี้นี่ครับผมเรียกโอ้โหเจ้าพวกมดมานี่เดี๋ยวเราจะทำการไปกำจัดตรงนี้กันหน่อยพืชกินแมลงเฮ้ยใจเย็นโอ้โหกำจัดมดทหารก่อนเออแล้วก็ขยี้พืชกินแมลงเออนั่นแหละระหว่างนี้เรามาดูที่ตรงนี้กันหน่อยขยี้เจ้าพวกนี้ให้มันหมดเกลี้ยงโอ้โหอึดดีเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับเจ้าด้วงลังมดเรียบร้อยพืชกินแมลงของศัตรูหายไปแล้วเหลือแต่เจ้าพวกด้วงอะไรแบบนี้ถอยมาก่อนอืมช่วยกัดหน่อยเอองับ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 นี่ขยี้มันให้หมดเรียบร้อยปะเข้าลังก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกับแมลงตดนะครับแต่ว่าสามารถเคลื่อนที่ได้ไวกว่ามีประโยชน์กันอย่างแน่นอนเดี๋ยวผมโอ้โหเจอเจ้าด้วงแบบนี้เฮ้ยเราจะจัดการมันยังไงกันดีโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นเฮ้ยถอยมาก่อนเพื่อนอ่าเอ้ยเหลือเวลาอีกยี่สิบกว่าวิโอเค ลุมขยี้เจ้านี่กันเลยเฮ้ยเฮ้ยโดนกัดโดนกัดปะโถยถอยก่อนนี่ฟีโรโมนสองดวงเหลือเวลาอีกประมาณสิบสี่วิเฮ้ยจะทันหรือเปล่านะสำหรับการกำจัดเจ้านี่มาแล้วจ้าไม่น่าจะทันแม่มันเอาเจ้าด้วงโอ้โหมาปกป้องที่ตรงนี้กันเลยได้เท่านี้ก็เพียงพอโอ้โห เพิ่งสังเกตว่ามดราชินีของเราหน้าตาเป็นแบบนี้เลยล่ะ น่ารักจริงๆเลยนะ และนี่ก็คือเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับ ที่เราจะได้เจ้าด้วงรังมดมาอย่างฟรีๆกันเลย ใครที่ไม่อยากพลาดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปเก็บกันด้วยล่ะ เจ้าเค้กช็อกโกแลตสำหรับในตอนหน้าของเจ้ามดตัวนี้จะมาเมื่อไหร่นั้น ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บขอบคุณที่รับชมนะครับ